สวัสดีครับพี่น้อง สมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรทุกท่านครับ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนาะเห็นกันหลาย อี พี แล้วนะครับ ผม ได้ลงพื้นที่นะครับ ตั้งแต่สมัครจนฮอดมื้อนี้นะครับ เกิดเห็นปรากฏการณ์หลายเรื่องนะครับ พี่น้องมากมายหลายเรื่องนะครับ พี่น้องครับ ผมยืนยันนะครับว่าผมเป็นคนที่เกิดอยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับบ้านหนองบุญชูนะครับเด้อพี่น้องเด้อชื่อเก่าผมนายสิทธิพล อ่านายเสริมสันเหล่าสิงห์ลานะครับ อ่าผมเฮ็ดงานนะครับ ผมเรียนอยู่กาฬสินธุ์จบราชมงคลกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็มาเฮ็ดงานนะครับ ผมเฮ็ดงานอยู่ครั้งแรกนี่อยู่อ่าที่อุดรธานี ศรีสะเกษอุบล บุรีรัมย์ มหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ นครพนมหนองคายนะครับ อันนี้เป็นความจริงที่ผมเคยเว้าให้ฟังแล้วเนาะ อันนี้ผมเฮ็ดงานอยู่เนาะ ปัจจุบันนะครับ ผมเป็นเขยของ อ่าพื้นที่ของตำบลจระเข้นะครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับกะไปซอยพี่น้องไปซอยอ้ายนะครับ อยู่เฮ็ดงานอยู่อั่นเขตชุมแพสีชมพูนะครับพี่ชายผมอยู่สีชมพูนะครับ แล้วก็ผมซอยในงานขององค์การแพนอินเตอร์เนชั่นแนลในการเฮ็ดเวียกในพื้นที่ของอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ครับ ผมคิดว่านะครับ สิ่งที่ผมลงพื้นที่ผมเห็นหลายอย่างนะครับ อันที่หนึ่งผมเห็นนะครับ ผมเห็นพี่น้องยังบ่เข้าใจ ในบทบาทบริบทกองทุนฟื้นฟูหลายคนบ่ได้เป็น หลายคนยังบ่เข้าใจว่าคือหยังกะหลายคนที่มีสิทธิ์มีเสียง แต่บ่เข้าใจว่าเจ้าของได้เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูได้จั่งใดนะครับ ผมก็ถือโอกาสนี้ที่อ่าพ้อพี่น้องนะครับ ระหว่างลงไปพ้อพี่น้องผมก็ได้แนะนำว่ากองทุนฟื้นฟูคือหยังสิทธิตามพรบนะครับ ของพี่น้องคือหยังแหน่อันนั้นอันนี้ผมก็ได้ให้ความรู้นะครับถือโอกาสแนะนำไปนะครับ ผมเห็นปรากฏการณ์การหาเสียงเทื่อนี้การทุ่มเท การเฮ็ดหลายนะครับบ่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินบ่ว่าจะเป็นการอ่าดึงพี่น้องมาเพื่อที่จะให้ทุ่มเทการเลือกตั้งเทื่อนี้นะครับโอ้ผมเห็นหลายนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังผม เชื่อและศรัทธาในสิทธิ์ของพี่น้องนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูคงเลือกออกนะครับ ว่าควรจะเลือกหรือเดินทางไปทิศใดนะครับ ผมต้องขอโทษพี่น้องเด้อขอโทษอีหลีนะครับ ในกราบตรงนี้ขอโทษแบบอย่างสูงเลยนะครับ อันที่หนึ่งครับ ขอโทษเรื่องผมไปบ่ฮอดบ่ถึงพี่น้อง หลายหลายคนหลายๆพื้นที่นะครับ เนื่องจากงบประมาณหรือค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจำกัด ผมขอโทษพี่น้องที่ผมบ่มีเงินค่ารถที่จะเติมน้ำมันให้พี่น้องเข้ามาเลือกตั้งนะครับ เข้ามาเลือกตั้งกะพี่น้องกะถ้ารักษาสิทธิ์พี่น้องพี่น้องกะเข้ามาเนาะ แต่ผมผมบ่มีเงินให้พี่น้องอีหลีนะครับ ผมขอโทษอีหลีนะครับ ว่าผมบ่สามารถซอยค่ารถพี่น้องได้นะครับ อ่ะวันที่สิบสองนี่พี่น้องนะครับ ผมอยากให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเนาะไปเลือกตั้งนะครับ ไปเลือกตั้งเพื่อท่านจะเห็นสิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าท่านเลือกผมนะครับ ผมสิเฮ็ดอิหยังให้หลายๆอย่างที่ผมเว้าตาม ผมยังยืนยันนะครับบ่แม่นที่จะมารับปากทั้งเบิด แต่ผมขอยืนยันว่าผมจะเฮ็ดตามภายใต้กรอบภารกิจพรบทั้งเบิดนะครับที่ถูกเขียนไว้นะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ผมจะรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องนะครับอ่าอันนี้จะรักษาผลประโยชน์ให้พี่น้องนะครับ พี่น้องจงเข้าใจเด้อครับ ว่าเจตนาที่ชัดเจนตอนนี้เด้อผมอาสาที่สิเป็นตัวแทนของพี่น้อง อาสาเป็นตัวแทนเกษตรกรของภาคอีสานทุกจังหวัดนะครับ ฉะนั้นนะครับ แม้ผมสิบ่มีเงินเดือนนะครับถ้าได้เลือกตั้งไปแม้สิบ่มีเงินเดือน แต่ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเฮ็ดต่อเนื่องมาที่ผมเฮ็ดงานกับชุมชน ที่ผมเฮ็ดหลายๆเรื่องกับพี่น้องนะครับ ผมก็เลยเชื่อมั่นว่าอืมความรู้หรือว่าสิ่งที่ประสบการณ์ของผมน่าจะซอยเป็นทางเลือกให้พี่น้องได้นะครับ จากท่านนะครับ ผมยังยืนยันนะครับ ชุมชนเรียนรู้ชุมชนเข้มแข็ง คือสิ่งนี้ครับ ชุมชนเรียนรู้ชุมชนเข้มแข็ง ท่านต้องเข้ามามีส่วนร่วมในสิ่งตรงนี้นะครับ วันที่สิบสองนี้นะครับสิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขอให้ท่านออกมาใช้สิทธิ์นะครับ ถ้าท่านเห็นว่าผมเป็นทางเลือกนะครับ ขอให้ท่านเลือกผมนะครับนายสิทธิพลเหล่าสิงห์ล่าหรือชื่อเก่าผมนะครับ เสริมสรรนะครับเหล่าสิงห์ล่านะครับ เลือกผมเบอร์สิบห้านะครับ เบอร์สิบห้าเด้อท่านเด้อนะครับอ่ ผมคิดว่าผมจะเป็น ทางเลือกให้กับพี่น้องในการเข้าไปขับเคลื่อนนี้นะครับ ทุกคนที่เป็นสมาชิกกองทุนเงินกู้นะครับ เลือกได้หนึ่งเบอร์นะครับ เลือกได้เบอร์เดียวนะครับ อี พี นี้อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายโค้งสุดท้ายของการหาเสียงนะครับ แต่ผม ขอให้พี่น้องนะครับ ส่วนพี่น้องที่บ่ได้เป็นสมาชิกกองทุนเงินกู้ หากท่าน คิดว่าสิ่งที่ผมเฮ็ดอยู่ หรือสิ่งที่เคยร่วมงาน หรือสิ่งที่ผม ทำทุกอย่างนะครับ กะท่านก็ซอยแชร์หรือซอยบอกพี่น้องนะครับว่าผม เจตนารมณ์จริงจังจริงใจที่จะเฮ็ดเรื่องนี้นะครับ ที่จะเฮ็ดเรื่องนี้นะครับ โปรดเลือกผมนะครับ เบอร์สิบห้านะครับ เบอร์สิบห้านายสิทธิพล เหล่าสิงห์ล่านะครับ กาได้เบอร์เดียวเด้อครับท่านเด้อ ทุกจังหวัด ยี่สิบ จังหวัดของภาคอีสานสามารถกาเบอร์สิบห้าได้ครับ ถ้าผม ได้ผ่านเข้าไปเป็นตัวแทน ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ผมยินดีที่จะขับเคลื่อน เพื่อพี่น้องอีหลีครับ ผมขออนุญาตที่จะ ใส่ อี พี สุดท้ายเทื่อนี้นะครับ โค้งสุดท้ายนี้ในการหาเสียงหรือในการบอกพี่น้องนะครับ อ่า ขอบกล่าวพี่น้องนะครับ ผมขอโทษอีหลี ผมไปบ่ฮอด ไปบ่ถึง ยี่สิบ จังหวัดนะครับ อ่า ผมก็ขออนุญาตที่จะใช้โซเชียลนี้นะครับ ที่จะ อ่า สื่อสารหาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง เลือกผมเบอร์สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ นายสิทธิพล เหล่าสิงห์ล่าครับ